สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกๆท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะสำหรับในที่ในคลิปนี้จะเป็นในที่ในสูตรสามตัวบนนะฮะหวยลาวพัฒนานะครับสถิติสามงวดติดนะฮะงวดนี้ลงงวดแรกนะฮะเนาะก็ขอให้งวดแรกที่ลงเนี่ยเข้าแล้วกันนะครับก็จะมาจับชนกันกับในสูตรนะครับสูตรเก่านะฮะงวดที่แล้วก็สูตรนี้นะครับก็มาแค่เลขเด่นนะครับเนาะอ่าล่าสุดให้สอง สาม แปดนะฮะเป็นชุดเดียว นะครับเนาะอ่ะลองดูว่าจะมีในนี้ไหมนะครับเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยขอให้โชคดีนะฮะสามตัวแตกแล้วกันนะครับก็จะมีในที่ในหลักร้อย เด่นสองตัวหลักสิบก็เด่นสองตัวหลักหน่วยก็เด่นสองตัวนะครับเนาะสลับในที่ในนะครับงวดแรกเนี่ยนะครับก็ผลที่ออกเลยนะฮะก็เข้ามาตั้งแต่วันที่ห้าแล้วนะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน หนึ่ง หนึ่งนะครับแล้วก็ห้าศูนย์ นะครับก็มาในที่ในห้าหนึ่งศูนย์ นะครับเนาะอ่ะไม่ได้มาตรงๆนะฮะงวดที่สองนะครับวันที่เจ็ดนะฮะหลักร้อยหนึ่ง สองหลักสิบ สาม สี่หลักหน่วยเป็นศูนย์กับหนึ่งนะครับส่วนผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ในห้าสี่ ศูนย์ สองนะครับก็ สอง สี่ ศูนย์นะครับก็ไม่ได้มาตรงๆนะครับถัดมาในงวดวันที่เก้านะครับเนาะหลักร้อยหนึ่งกับสองหลักสิบ สามกับสี่นะฮะหลักหน่วยเป็นสามกับสี่ผลที่ออกนี้ก็จะเป็นนะฮะในที่ในแปด สี่ สาม หนึ่งนะครับก็หนึ่ง สาม สี่นะฮะก็มาสามตัวอาจจะไม่ได้มาตรงๆนะครับมาดูในล่าสุดวันที่สิบสองนะครับเนาะอ่ะนะฮะก็มาย้อนหลังดูนะครับว่าสูตรเนี้ยเป็นมายังไงนะครับเนาะหาหาในวันที่ห้าก็ผลวันที่สองนะครับเนาะโดยที่นะฮะสูตรก็คือนำในที่ในหลัก ร้อยเนี่ยก็จะเอาในที่ในหลักแสนเนี่ยนะครับจะคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักพันคูณด้วยเลขคงที่เก้าแค่นี้เลย นะครับเนาะเก้า สองเป็นสิบแปดนะครับสี่ เก้าก็จะได้ในที่ในสามสิบหก แปดบวกกับหกเป็นสิบสี่นะฮะถึงตอนนี้ก็จะเพิ่ม เพิ่มแต้มสี่ก็จะเป็นห้า นะครับงวดถัดมาก็คูณแบบนี้เลยนะครับสองกับเก้า สองกับเก้า สอง กับเก้าเนี่ยหลักแสนหลักพันเนี่ยนะครับตามนี้นะฮะ ส่วนในที่หาในหลักสิบเนี่ยนะฮะเราจะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักร้อยคูณด้วยสี่นะครับแล้วก็หลักสิบนี่จะคูณด้วยเลขคงที่เก้า เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะฮะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ จะบวกกันนะครับก็จะเป็นที่ในหนึ่ง ก็ตรงนี้หลักสิบก็จะเพิ่มเหมือนกันนะครับหนึ่งก็เพิ่มไปก็จะเป็นสอง นะครับก็งวดถัดไป ก็เลขคงที่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกันกับในงวดนี้ นะฮะส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในที่หลักหมื่นคูณด้วยสาม พันก็จะคูณด้วยสาม ส่วนในหลักสิบเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่เก้าหน่วยก็จะคูณเก้า เนี่ยสาม สาม เก้า เก้านะครับหนึ่ง สามได้สามนะครับสี่ สามเป็นสิบสอง ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า จับบวกกันนะครับสามบวกกันกับสองได้ห้าเนาะห้าบวกกันกับห้าเป็นสิบก็จะเป็นศูนย์ หลักหน่วยจะลดแต้มนะครับศูนย์เป็นเก้าอ่าก็จะได้แล้วนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะฮะผลออกหนึ่งห้าศูนย์นะฮะห้าหนึ่งศูนย์นะออกหนึ่งห้าศูนย์ ถัดมานะครับหาในหลักร้อยก็เหมือนเดิมเลยนะครับเราจะนำไปที่หลักแสนนะหก สองเป็นสิบสอง หนึ่ง เก้าได้เก้า จับบวกกันก็จะเป็นหนึ่งนะครับเพิ่มแต้มไปเป็นสอง ส่วนในหลักสิบ นะฮะก็หลักแสนเนาะแล้วก็หลักร้อย หลักสิบเก้า สี่ เก้านะครับเนาะหก หก เก้านะฮะก็จะได้ที่ในห้าสิบสี่ หนึ่ง สี่ได้สี่นะฮะห้า เก้าเป็นสี่สิบห้าจับบวกกันสี่บวกกับสี่ก็จะได้แปดนะครับแปดบวกกันกับห้าเป็นสิบสาม สูตรบอกเพิ่มแต้มสามก็จะได้สี่ ส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็นำหลักหมื่นนะครับหลักพันแล้วก็หลักสิบหลักหน่วย หนึ่ง สามได้สามนะครับหนึ่ง สามได้สาม ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้านะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ จะบวกกันนะครับสามบวกกับสามเป็นหก หกบวกกับห้าเป็นสิบเอ็ด ส่วนลดแต้มก็จะได้ศูนย์ ผลออกนะครับสี่ศูนย์สองสูตรคำนวณได้นะครับสอง สี่ ศูนย์นะครับก็เข้าอยู่แล้วนะครับเนาะถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับอ่ะสาม สองเป็นหก ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า หกบวกกับห้าเป็นสิบเอ็ดสูตรบอกเพิ่มแต้ม นะฮะจากหนึ่งก็จะเป็นสอง ส่วนในหลักสิบนะฮะก็นำหลักแสนนี่จะคูณเก้า หลักร้อยคูณสี่หลักสิบคูณเก้านะครับ สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะฮะสี่ สี่ สี่ สี่เป็นสิบหก ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์นะฮะก็เจ็ดบวกกันกับหกเป็นสิบสามนะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสี่ นะครับสามกับสี่อีกแล้วนะฮะเหมือนในงวดก่อนเลย ส่วนในที่ในหลักหน่วยเนี่ยนะครับหลักหมื่น หลักพันหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยสาม สาม เก้า เก้านะครับเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะฮะห้า สามเป็นสิบห้านะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ สอง เก้าเป็นสิบแปดนะครับก็จับบวกกันนะครับหกนะหนึ่งบวกกับห้าได้หก หกบวกกันกับแปดเป็นสิบสี่นะฮะ สูตรบอกลดแต้มก็จะได้สาม ผลออกสี่สามหนึ่งนะฮะสูตรคำนวณได้หนึ่ง สาม สี่นะหรือหนึ่ง สี่ สาม นะครับหลักสิบกับหลักหน่วยเหมือนกันอ่ะล่าสุดขอให้มาแล้วกันนะครับโดยห้า สองเป็นสิบนะฮะแปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองบวกกัน ได้สองเพิ่มแต้มไปเป็นสามในหลักร้อยส่วนในหลักสิบนะฮะนำหลักแสน คูณเก้าหลักร้อยคูณสี่หลักสิบคูณเก้า ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า สี่ สี่เป็นสิบ หก สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะฮะจับบวกกันห้าบวกกันกับหกเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกับเจ็ดได้แปดเพิ่มแต้มไปเป็นเก้า ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็นำหลักหมื่น หลักพันหลักสิบหลักหน่วย สาม สาม เก้า เก้านะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับแปดคูณสาม แปด สามเป็นยี่สิบสี่นะฮะสาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด หนึ่งคูณเก้าได้เก้า จะบวกกันนะครับสี่บวกกันกับเจ็ดเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกับเก้าก็จะได้ศูนย์ ลดแต้มไปก็จะเป็นเก้า นะครับนสอง สาม แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง สาม แปด เก้า เก้า ศูนย์อ่ะจับสามตัวให้นะครับก็จะได้นะครับในที่ สอง สอง แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ สอง เก้า เก้า สอง เก้า ศูนย์ สาม แปด เก้า สาม แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า สาม เก้า ศูนย์อ่ะนี่แหละสูตรนี้ถ้าจับมาชนกันกับในสูตรเก่านะครับก็จะชนกันในที่ สองอ่า สอง สอง แปดกับสาม แปดเนาะถ้าถ้าตัดสองตัวนะครับนี่สอง แปด สาม แปดนะฮะนี่ถ้าตัด สองตัวก็จะได้สาม แปด สอง แปด อ่ะแคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะฮะก็ขอให้โชคดีนะครับและนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ในสูตรสามตัวนะครับเนาะอ่ะก็สถิติก็สามงวดติดนะครับเนาะงวดแรกเนี่ยที่มานี่ก็จะเป็นนะครับคำนวณได้นะครับก็จะเป็นในที่ในห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์นะออกมาหนึ่ง ห้า ศูนย์นะครับงวดถัดมานี่ก็นะครับก็จะเป็นในที่ในสอง นะครับสอง สี่ ศูนย์นะครับผลออกสี่ สอง ศูนย์ นะฮะถัดมาก็จะเป็นนะฮะในงวดวันที่เก้านะครับก็จะคำนวณได้ในที่ในหนึ่ง หนึ่ง สี่ สามเนาะอ่าหรือหนึ่ง สาม สี่นะครับก็มาในที่นะครับสี่ สาม หนึ่งนะฮะก็ขอให้เข้าเป็นสี่งวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับสูตรสามตัวบน สาม ตัวบน นะครับสูตรสิบสองนะครับเพราะว่าลงงวดวันที่สิบสอง งวดแรกนะฮะก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันอีกแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ